The Cooking คนในครัว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cooking คนในครัวนะคะพบกับทรายและพี่ไก่เป็นประจำแบบนี้ค่ะ
คนในครัว
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทาง Media Channel เราให้คุณมากกว่าคำว่าอาหารนะคะ และเราอยู่กันมาครบ 1 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่กัน2คนมันก็
เหงา
เบื่อ
<laughs>
พูดเลย ไม่ตื่นเต้นมันมองไปก็ว้ายมีเหมือนกัน
จริงเหรอ
ว้ายน่าเบื่ออะไรอย่างนี้นะดังนั้น
<laughs>
1 ปีนะเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในรายการ เราไม่มีใครหายไปแต่จะมีคนเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะนั่นก็คือในแต่ละสัปดาห์นะคะเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมกันพูดคุยพร้อมกับทำกับข้าวไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะวันนี้ไซก็ เห็นว่าแบบประเดิมเทปแรกแล้วก็เราก็เป็นผู้หญิงสองคนอยู่กันมานานไซก็เลยเชิญหนุ่มๆมา
ค่ะ โอ๊ยจริงเหรอ
happy ป่ะ
happy มาก
happy มากคือคนนี้แบบคือเป็นแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพี่รู้จักแน่นอน 1,000,000%น่ะ
พี่รู้จักไหม เหรอ
คือ ดีทุกอย่างเลยเสียอย่างเดียว
อะไรอะคะ
มีบุตรแล้ว
ว่า เอามาทำไม
อุ้ยน่าคิ้วตกเลยอะคิ้วแบบ
เอามาทำไมอะ
เฟสปามาอย่างนี้เลยทันทีเลยอะไม่ใช่คือ ดิฉันจะไปเริ่มงานกับที่ไหนไม่ได้ถ้าไม่ได้เจอคนนี้ก่อนเหมือนโดนสาปให้คู่บุญกันมายังไงก็ไม่รู้จริงๆ
ค่ะ เอาจริงเหรอ ใครอะอยากรู้แล้วอะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมโอเคค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะประเดิมครบรอบ1ปีของเรากับคุณวินัย ไกรบุตรนั่นเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอะไรใครโดนสาปเลอะเลอะเลอะโอ้โห
ง สวัสดีครับผม เฮ้ย คือ
นาค
มันเรา
นาค
ยาก
เกรง
เนี่ย
เลยแหละเดี๋ยวตีเลย
เกรงเกรง
เราเจอกันมานานมากตั้งแต่ตอนเล่นเรื่องนางนาคนะซึ่งเป็นเรื่องแรกที่เจอหลังจากนั้นก็ได้เจอกันมาอีกเรื่อยๆใช
ครับ ครับ ตอนนั้นเราสองคนดำกว่านี้เยอะ ตอนนี้เราขาวดูดีไฮโซขึ้น
่ อุ้ยดูสิใช่ไหมเรา
ดูสิอ้าว
คนโอ้โห คนเมืองอ่ะ
คนเมือง
รู้สึกเหมือนยังดำเหมือนเดิมนะคะ
คุณพี่
เอา
ดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วตอนนั้น
นี่เขาดีขึ้นแล้วนะ นี่ดีขึ้นมากตอนนั้น
เขียวกว่านี้เยอะ
ชื่อค่ะ
แสดงว่าไม่ได้ดู
ดูค่ะ
แสดงว่าคุณลืมไปแล้ว10 ปีที่ผ่านมา
ไม่ลืม
ตอนนั้นผมสมัยตอนนั้นผมอายุยี่สัก
ก็หนังมันถ่ายกลางคืนมันก็ต้องดำป่ะ
ผม 22ทรายประมาณสัก16ได้มั้ง
18
18เหรอ
ตอนนี้ไม่ต้องพูดนะ
หูนานมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมประมาณ31
นี่
ว้ายหนังกับ20
32
ปีแล้วเหรอคะ
โอ้ยหนังคลาสสิก
อย่านะวันนี้พี่ไก่ถือว่าเราสองคนนะมาเป็นพวกเดียวกันพี่ไก่นั่นแหละที่จะไม่มีพวก
ครับ ใช่ พี่
อ้าว
นั่นเอง
ไก่นี่
อ่ะ
อ้าย
มีดอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีการจับมีดเกิดขึ้นอ่ะไหนๆวันนี้พี่เมฆมาทั้งทีนะคะแล้วก็จากการสอบถามของเราพี่เมฆบอกมาแล้วว่า
ครับ ครับ
กับข้าวเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาแต่ขอรสจัด
ครับ ครับ
มาจากจังหวัดไหนเนี่ย
กินรสจัด ผมกระบี่
ร้อยเอ็ด
กระบี่ไง
กระบี่จริงๆแล้วผมเป็นคนเชียงใหม่แต่ว่าผมไปอยู่
จ้า ไม่ต้องเลย
<laughs> กระบี่นานก็เลยเป็นคนใต้
สำเนียงมาขนาดนี้อ๋อเหรอไปเปลี่ยนแปลงตามพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ จริงๆแล้วเนี่ยที่ทองแดงทุกวันนี้เพราะว่ามันอยู่หลายที่ไปอยู่เชียงใหม่มันเกิดที่เชียงใหม่แล้วมาอยู่กระบี่
ทำไมไม่เลือกที่จะติดสำเนียงเหนือเราจะได้น่ารัก
มันก็เลยทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นทองแดงเวลาไปไหนก็มีแต่คนแบบอะไรอะพูด
จริงๆไม่ได้เป็นใช่ไหมแต่ว่า
ไม่เราว่า
ตั้งใจให้เป็น character มากกว่า
โอเค
เนี่ย
น่าจะเป็นทองดำนะ
นี่กับคนนี้นี่เล่นกันมากี่เรื่องกี่เรื่องก็มีทองแดงทุกเรื่อง
ใช่เขาทองแดงคือไม่เยอะเท่าไหร่หรอกก็แค่ต้องถ่ายใหม่บางฉากแค่นั้น
อ๋อ
นี่
เอง
ละครก็ล่าสุดก็เจอกันนะ
ใช่เราน่าจะเจอกันแต่ว่าแบบไม่ถูกกันซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อๆไปเดี๋ยวจะมาคุยตอนนี้เดี๋ยวจะหมดเรื่องซะก่อนนะคะดังนั้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้เมนูของเราจะเป็นเมนูอาหารรสจัดนั่นเองนะคะจัดมาให้พี่เมฆโดยตรงวันนี้เราประเดิมด้วย2เมนูก่อนเลยนะคะนั่นคือปลากระบอกทอดขมิ้นนะคะแล้วก็แกงหอยแครงใส่ใบชะพลูจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนั้นไปชมกันก่อนค่ะ
อ่า ใช่ ครับ จ้ะ ครับ ครับ ครับ
The Cooking คนในครัว
เห็นกันไปแล้วนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าเราจะแบ่งงานกันนะคะทีมของเรา
ครับ
ด้วยการที่น้องก็จะใช้กำลังเฮ้ยหรือว่าให้พี่เมฆทำดี
ค่ะ
ให้ผมทำอะไรอ่ะ
คุณมาตำ
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริก
เย่
อ้าวได้พี่ปรุงให้ผมหรือผมตำเอง
หนูเนี่ยปรุงให้นี่
อ้าวเหรอ เธอเนี่ยปรุง
ให้มันรู้เรื่องมั่งส่วนพี่ไก่ทำอะไรง่ายๆเช่นทำปลา
จริงเปล่า อ่า อืม
น้องทรายอ่ะมาหั่นตรงนี้มาพี่เขาจะได้
อ้าวได
พี่หรือน้องน้อง
้
ลุงก็ได้ครับลุง
เธอ
เธอจะได้ตำอยู่ตรงนู้นไง
ลุง ปรุงเลยปรุงเลยนี่
เดี๋ยวนะก่อนอื่นก็คือเครื่องแกงก็คือจะเป็น
ครับ
หอมแดงกระเทียมแต่ว่าอันนี้ที่จะพิเศษนะคะก็จะคือมีพริกไทยสดด้วย
ฮะ อืม
นั่นเองเดี๋ยวนะเราเลือกก่อน
ทำอาหารนี่แสดงว่าตั้งแต่ทำอาหารมาปีนี้ผมว่าไม่นานแล้วทรายต้องมีลูกมีสามีแล้วล่ะ
พี่เป็นคนวอลแวร์กับเรื่องนี้มากเลย
มันเข้าข่ายแล้วเพราะว่ามันจะเริ่มเหมือนกับคนกำลังเตรียมตัว
ทำไม คือคนเป็นโสดมันกินข้าวไม่ได้หรือยังไง
เอาสับด้วยสับสับไปด้วยสับไปด้วย สับไปด้วย
ทำไมเจอกันต้องตีกันด้วยเรื่องแบบนี้ตลอด
พี่ขอช้อนค่ะพี่ขอช้อน
แต่รู้สึกว่าผ่าทู่มากเลยนะทราย
ก็เดี๋ยวตาม
อ๋อเหรอเออ
รู้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วใส่เลยป่ะ
ใส่ลงไป
โอเคอ้าวนี่กระเทียม
เดี๋ยวหนูหยิบข้าวของให้พี่ไก่ก่อนพี่ไก่เขาได้ไม่มาวอลแวร์กับเราบ่อยๆเราเป็นคู่กันนะ
มีกระเทียมมีหัวหอม
เราต้องเข้าข้างกันนะ
สองอย่างแล้วอะไรอีก
แล้วก็พริก
ตำ
อุ้ยในหนังที่เล่นด้วยกันก็มีบททำกับข้าวนี่
มี
มี
ที่มะนาวหล่นใช่ไหม
ไม่ใช
ขอบคุณมาก
่
อันนั้นไม่เรียกฉากทำกับข้าวอันนั้นเขาเรียกฉากไคลแม็กซ์
นี่เราต้องตามให้มันละเอียดไหมหรือยังไงคือแค่แบบ
ใช่ ให้ละเอียด
เหรอ
เท่าที่จะทำได้มีแรงหรือเปล่า
ต้องละเอียดแบบนี้เลยนะคะ
เฮ้ย
จริงๆค่ะ
เอาจริงสิ
เรื่อง
จริง
อ้าวโอ้ยใช้เวลา5
จริงค่ะ
นาทีก็ละเอียดแล้วล่ะ
อ๋อน่ะเรามีเวลาเยอะ
อืม
คือตอนนี้นะคุณผู้ชมพี่เมฆเนี่ยมีกิจการเป็นของตัวเองด้วย นั่นก็คือการ
ขายปุ๋ย
ขายปุ๋ยคุณไปยังไงคุณไปยังไงมายังไงทำไมคุณไปขายปุ๋ยได้
อ้าวขายปุ๋ยที่คนต่างจังหวัดผมคนกระบี่ทำสวนปาล์มสวนยางผมก็ขายปุ๋ย
คนกระบี่เขาก็ทำร้านอาหารก็ได้หรือว่า
โอ้โห
อืมมันเมืองท่องเที่ยวนี่
อะไรอย่างเงี้ยทำรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ชอบอ่ะ
จบ
ชอบอยู่ต้นไม้ชอบอยู่กับสวนอะไรเงี้ย
ฉันผิดใช่ไหมที่ฉันถามเนี่ย
ถามได้
ชอบอยู่กับต้นไม้
ใช่
พูดซ้ำทำไม
<laughs> มันฟังดูแปลก
อ้าวนี่ได้ยังเนี่ยได้ยังได้ยังโอ้โห
เอาเหรอ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะอยากให้กล้องมาเห็นมากเลยว่า
ได้ยังเนี่ย
นี่ไม่ใช่การโขลกนี่คือการเอาสากทุบบุบบุบ ไม่ได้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 อย่างนี้เมียไม่ให้ผ่านนะคะ
นะ
เออหนูเป็นเมียพี่หนูไม่ให้ผ่านนะ
โอ้โห เวรละ
ๆจะได้แกงไหมคะวันนี้
จะได้แกงไหมอะ
นั่นสิ เดี๋ยวก็รู้ อุ้ย พริกไทยพริกไทยร่วง
อ่ะเดี๋ยวพี่หมัก
แต่การตำเองอย่างนี้นี่ดีนะ
แค่นี้นะ
ดีตรงที่ว่ามันได้รสชาติไง
ทำไมอ่ะ เอาแน่นอนสิเครื่องแกงตำเองตำใหม่ๆมันหอม
ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่ยังไม่หมดเลยนะ
เออแล้วแกงนี่มันแกงพริกขี้หนูระวังกระเด็นนะ
นี่อะสิ
นี่ไงไม่มีใครสบตากันเลยตอนนี้กลัวมากพูดเลย
เนี่ยความลำบากของ
พี่ก็ไม่กล้า
นั่นไง
การทำ
สบ
แล้วตกไปในชาม
อ้าวเฮ้ย
ดูจะลำบากละเอา
ผมถึงไม่ค่อยเข้าครัวเพราะอย่างนี้แหละ
มานี่มาเถอะมานี่มา
จะชนกัน
ไหนตำให้ดูสิตำให้เหมือนในหนังอ่ะตำเหมือนที่ตำมันมีอยู่ฉากนึงตำอยู่อย่างนี้เห็นตำไปกินอะไรนะกินใน
มะขามเปียก
<laughs> กินมะขามเปียกไหนลองชิมลองตำลองชิมดูสิ
เฮ้ยจำได้อีกเหรอ
จำได้สิ
นี่คือตอนถ่ายนะตอนนั้นนะคือตอนนั้นพี่เมฆเขายังไม่มีฉายาเป็นของเขาดิฉันก็กล้าเล่นกล้าทำอะไรเขาหลังๆฉายาเขาเริ่มเยอะดิฉันก็ไม่ค่อยกล้าเล่นด้วยเท่าไหร่
เออ
ฉายาว่าอะไรคะ
ลิ้นสแวน
นี่ใช่หวาน
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เมฆลิ้นสวานเขา
จูบจริง
ต้องจูบจริงทุกเรื่อง
ว้าย
อืม
ซึ่งจากการถามกันคือพี่เมฆบอกว่าเป็นคนเล่นหนังไม่เก่งถ้าจะให้หลอกไม่อินจ้าต้องเล่นจริงจ้
จ้า
ว้ายตายแล้ว
า
จูบจริงฮากว่าเยอะ
เออใครฮาฉันไม่ฮาด้วยนะ
เอ้า ก็นางเอกเขาให้จูบแล้วจะไม่จูบได้ไง
ใช่ไหมจะแบบเรื่องเยอะดูไม่ให้เกียรติเขาใช่ป่ะ
ผู้ชายอ่ะผู้ชายอ่ะถ้าผู้หญิงบอกเออให้จูบก็ผู้ชายก็
ไม่แล้วในหนังมันจะต้องล้วงลิ้นเข้าไปด้วยหรอมันคน
เอ้า
มันเห็น
ดูไม่
ก็เห็นใน
คน
ไม่แต่เดี๋ยวหยุดออกตัวก่อนว่าตอนเล่นกับพี่เมฆอะ
หนังฝรั่งก็ล้วงลิ้นทั้งนั้นมีแบบไหนไม่ล้วง อะไร
love scene ไม่ได้เล่นเองเพราะตอนนั้นน่ะเพิ่งเข้ามหาลัยแม่
อ๋อ
อืม
ไม่โอเคหรือถ้าเป็นคนอื่นแม่อาจจะโอเคอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะเห็นเป็นพี่เมฆแม่เลยไม่โอเค
แต่ถ้าตอนนั้นถ้าเกิดว่าหลุดจากมหาลัยอาจจะเล่น love scene ใช่ปะ
เอ้ยพอพ้นจากพี่เมฆไปหนูเล่นเองทุกเรื่องเลยอะ
จริงป่ะ
จริง
แต่เธอก็ไม่เคยจูบจริง
ใช่เอ้ยจูบจริงทุกเรื่อง
เหรอ
เพราะฉันเลือกแล้วว่าพระเอกฉันโอเค
เวรละ
<laughs>
แล้วตอนนั้นยังเด็กเสียดาย
โอ้โห
เฮ้
มีเสียดายด้วยอะ
ย
เสียดายจริงไม่ได้จูบจริงตอนนั้น
โอ้
โอ
เอาตำไปด้วยตำไปด้
ย
้ย
วย
โอเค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 ขอบคุณพี่
คุยไปตำไป
เฮ้ยพี่แม่เคยกินแกงนี้ป่ะ
คิดว่าเคยกินนะ
เออ
เพราะ
มันดูเป็นแกงพื้นบ้านอะ
ว่ามันเมนูนี้ก็หากินยากพอสมควร
เออ
ร้าน อย่างไปตราดนี่เมื่อถึงเมื่อวานจะได้กินด้วยนะ
จริงดิ
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้เครื่องแกงเหมือนกันหรือเปล่าใช่
อ๋อ
มันหากินตามร้านที่มัน พิเศษจริงๆอ่ะ
อือฮึ
เมนูนี้ไม่ค่อยมีหรอก
แล้วนี่นะ นี่บทน้อยลงแล้วนะแต่ก่อนวอลแวร์กว่านี้อีกอะ
ตอนไหนวะ
หรอ
แต่ก่อนอะมันยังไงมันทำไมตอนเด็กๆอะ
เหรอตอนเด็กๆนั่นเหรอ ตอนนี้ไม่ค่อยสงสัยว่าเรียนรู้ไปเยอะแล้ว
ช่วย ช่วยแล้วก็อย่าบ่น
เออ
รู้ละก็เลยไม่ค่อยถามละ
ไม่เป็นไรนายก็จะได้โดนคนอื่นถามบ้าง
อ่า
เราก็มีเรื่องอยากจะถามนายเหมือนกันแต่เราหลอกล่อให้นายตายใจก่อน
โอ้โห เจอหลายเรื่องก็ไอ้นี่ก็ไม่ถาม
อ่ะทอดปลาดีกว่า
เออ
ทอดนี่คือเราต้องกันปะปกติ
ต้องบ้างค่ะไม่ใช่ต้องกัน
ไม่ได้ทำอะไรนะบ้างเหรอ
บ้างฮะ
บ้าง
เหรออ๋อ ว่าไป
ภาษาอะไรต้องกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่า
งง แต่ตอนทอดนี่เราก็ต้องหลบกันหน่อยนะเพราะว่า
ถ้าทางจะ
มันจะกระเด็น
กระจุยใช่ไหม
มาก จะให้ดีอ่ะคลุกแป้งดีกว่า
อืม
โอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นยังไงตอนนี้เราต้องรอให้น้ำมันร้อนอยู่แล้วด้วยเนาะเราไปพักกั่นแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาทำเมนูนี้กับพี่เมฆกันต่อค่ะ
ใช
The Cooking คนในครัว